นี่นะครับ นะครับ หาแบบหาเยี่ยมครับ
แท็กแน่นอน เย็นเท่าไหร่
ตาตาที่การปะแป้งนะครับปะแป้งนะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแกงตับหมูออกแรงหรือตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
เอา จัดมาอะไรก็ได้ได้หมด
เอาหนึ่งสองสาม โอ้ยนะ ไม่ดี
ยัง
จ้า
โอ้โหเต็มเต็ม
อันนี้ไม่ต้องตัด
เยี่ยมมาก
คนไม่ได้สาดเลยนะเนี่ย
เออเอาแป้งโคตรเลวเลยบอส
อย่างโหด อย่างโหดอ่ะคนนี้นะครับไม่รู้เป็นใครนะครับร้านสีสันครับร้านสีสัน นั่นครับนั่นครับดูทำเขาครับ
น้ำมันไส้วะ
เจ๊ น่าสงสารผู้หญิงทุกคนจริงๆอยากจะเต้นก็เต้นไม่ได้ เสื้อชั้นในก็ยางน่าสงสารเธอเหลือเกิน